มาถึงตรงนี้แล้วผม ไปกันต่อเลย เกิดอะไรขึ้นกันนะ นายมาทำอะไรที่นี่น่ะนูนูฉันกำลังทำทุกทุกอย่างให้มันดีขึ้น นายหมายความว่าอะไรน่ะ ฉันเป็นคนปรับแต่งคัสตาร์ดเอง นายทำสิ่งนี้อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันทำมันเอง ทำพวกเขากลับมาเหมือนเดิมซะ นั่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ มันไม่มีทางกลับไปเป็นแบบเดิมได้ คัสตาร์ดที่ถูกปรับแต่งนั้น พวกเขาตายไปแล้ว พวกเขาจะไม่ตื่นกลับมาอีกครั้ง เขาจะหลับไหลอย่างยาวนาน พวกเขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น ฉันไม่แม้ที่จะอะไร อ่านไม่ทัน นี่น่ะ นายมันปีศาจ นายนี่มันอัจฉริยะมากเลยนะเนี่ยหรือเปล่าวะ smart ไม่รู้ว่าอ่านถูกอ่านผิด ทำไมล่ะนูนู ทำไมนายถึงทำแบบนั้นล่ะ machine อ่ะ มันจะมีปัญหายังไงล่ะ มันทำให้พวกเขาตื่นเทเลบี้ทั้งหมดนั้น อะไรอ่านไม่ทันแล้วครับ คัสตาร์ดอ่ะ มันทำให้พวกเขาดีกว่าเดิม ฉันจะหยุดนายนูนู ฉันไม่กลัวหรอกนะ ที่นี่น่ะ ฉันแฮ็กและฉันควบคุมไว้หมดแล้ว ฉันควบคุม machine ทุกอย่างที่นี่ตอนนี้ได้ เหมือนกับว่า ฉันอาศัยอยู่ที่นี่อะไร แปลผิดแปลถูกขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมก็มั่วนะผม เฮียวะเนี่ย อ๋อ กูยาวๆผม นี่ไงมึง เจอกูฟันล่วงไปโบ๊ะหนึ่ง Stay down กลับกันเถอะ Mayday Mayday Guardian to all meeting เราต้องการความช่วยเหลือจากนายน่ะ ด่วนเลย Mayday Mayday คือใครวะ เราเรียก Mayday มาช่วยเรานะผม ไม่ไม่เพราะว่า Mayday มันคือ เหมือนแบบคำพูดวะ Mayday Mayday โหลโหล test อะไรเงี้ย ไม่รู้วะ <laughs> ตอนนี้ครับหน้าจอดำไปแล้ววะ เกิดอะไรขึ้น Windows Can เหรอหรือไง ออกมาแล้ววะอ๋อ นูนูหยุดอยู่นี่นะ ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ได้ นายควรจะตายไปนี่นะอันนี้ผมแปลไม่ทันคำหลังนี่แปลว่าอะไร มันจบแล้วนูนูยอมแพ้ซะ นี่มันเพิ่งเริ่มต้น The Machine น่ะจะให้กำเนิดสิ่งใหม่ๆ ที่เมืองแห่งนี้อะไรวะ นายพูดถึงอะไรกันน่ะ คัสตาร์ดน่ะเป็นแค่ หนึ่งสิ่งในแผนของฉันน่ะนะ ฉันมีไวรัสตัวอื่นอยู่ด้วยล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะสร้างเทเลทับบี้แบบใหม่ขึ้นมา แต่ว่านั่นเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้เหรอเชื่อมันเถอะ เอาเป็น นั่นมันไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกครับผม ไม่รู้เรื่องเลยอะ <laughs> ไปครับ ดูมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาร่วมกับนายฮะเหรอ ไม่มีทางอ่ะ นายฆ่าเพื่อนของฉัน ถ้างั้น ฉันจะให้นายได้เห็น อะไรวะเนี่ย หัว นายอยู่ฉันไม่ได้หรอก ฉันไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้น โหฆ่าเขาซะ ผมต้องสู้กับโพนะครับ อุ้ยแรงวะ มาดิมึง มันเก่งนะมันเก่ง อะไรทำไรหนุ่ม ปัญญาอ่อนไอ้โพมึง มึงทำอะไรแค่นั้นวะกระจอกสัสๆไปกันนะตัวต่อตัว แม่งแรงกว่ากูวะ มาดิ ทำอะไรอะ พลังขึ้นเต่าเหรอฮะ เอ้ยเดี๋ยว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  ไอสัตว์เอ้ยนี่ไง
พลังคลื่นเต่าเหรอ ฮะ
เอาใหม่ครับทุกคน มาดิวะ มันเต็มใช้ท่าไม่ตายปะเนี่ย มึงวิ่งไปไกลเกินบางทีอ่ะ กูมึงหอบก่อนไอสัตว์ เนี่ยเห็นไหม มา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  ทำอะไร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  ทำอะไรทำอะไรทำอะไร เอาวะมันปลดปล่อยพลังครับทุกคน โอ้โหกลายเป็นร่างใหญ่เลยสัตว์ มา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  เหมือนเดิมอ่ะ ค่อยๆนะครับผม ไม่อยากรีบไม่อยากรีบเดี๋ยวตาย จะคอยสู้ครับผม ขอ stamina ก่อนนะรอ stamina ก่อน โอเค มาดิวะ ไอ้เหี้ยกูกิ้งเล่นเลย ร่างใหม่กะ มึงมีกี่ร่างในสัตว์นูนู่มึงดูไว้ โหได้เวลาจบแล้วอะ ฆ่าเขาซะร่างไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งเอ้ย แล้วเพลงเนี่ย เวลาจบมันเป็นของมึงแล้วไอ้โพ กูอะ ไม่จบไปง่ายครับเว้ย ท่าอะไรเนี่ย ผมว่ามันผมว่ามันเสี่ยงเกินไปวะ ผมต้องหาเม็ดเขียวฮะ มาแล้วครับผม ไอสัตว์ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ท่าอีกไหมน่ะ โอ้ใกล้ตัวมันไม่ได้ครับกูไม่เข้าดิ ขอเลือกก่อนนะ ผมจะแบบไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงจนเกินไปอ่ะ อืม มาดิวะยืนนิ่ง ยืนนิ่งก็เจอกูดิ ไม่กลัวเว้ย นานนะทุกคน ตายไปเถอะมึง ถ้ากูจับทางมึงได้แล้วไม่มีอะไรทำร้ายกูได้หรอกเว้ย บึ๊บ มึงไงต้องโดนกูทำร้ายสัตว์ ไม่ได้ทุกคนจะตายแล้ววะ ไหวแล้ววะผมว่าไหว ผมว่าไหวผมว่าไหว เรียบร้อยวะแตกไปซะมึงโพ ฉันก็โทษนะโพ แม่เดินออกมาอย่างโกโก้ครับ เออฉันว่าเราทำงานร่วมกันได้นะ เราจะสร้างโลกใบใหม่ที่ดีกว่าเดิม มาคิดแบบนั้นใช่ไหมล่ะ โลกใบใหม่จะกำเนิดขึ้น มันจบแล้วไอ้สัตว์ อืมตายไปซะมึง ไอ้นูนู เรียบร้อยผม แล้วนูนูก็โดนฟันขาดครึ่งเลยครับผม ลูกตาหลุดด้วยวะ แล้วก็มีการช่วยเหลือมาแล้วครับ นี่คือทีมหน่วยช่วยเหลือ เรามาช่วยแล้ว เราได้รับสายจากนายอ่ะขอความช่วยเหลือใช่ไหม ทำไมนานจังเลยอ่ะ ทุกคนตายหมดแล้วอ่ะ ใจเย็นนะ มันจบแล้วล่ะ คุณต้องมาดูนี่ครับผม ดูอะไรกันนะ มีกี่ตัวอะ พระเจ้าช่วย นี่ครับผม ผมเทเลทับบี้ อะไรวะเนี่ย เราต้องสู้ เขาว่างั้นนะ Good ending จบแบบสวย มีจบไม่สวยเหรอ ผมไม่ได้จบแบบสวยนะทุกคน ขอบคุณที่เล่นจนจบ ครับผม โอเคครับผม สำหรับซีรีส์ Slendytubbies นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผม เอาเป็นว่า เกมนี้นะครับ มันมีฉากให้ผมตกใจอยู่แค่ ฉากเดียวมั้งครับ ที่แบบเฮ้ยเลยอ่ะ ก็คือฉากของไอ ตัวชิกกี้วิงกี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นแค่แบบฉากต่อสู้วิ่งหนีอะไรเงี้ยไม่มีอะไรตกใจมากมายนะผม นะครับผมสำหรับวันนี้ครับ โคโรตะคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เกมต่อไปนะครับ ผมขอบอกไปก่อนนะครับผมเป็นเกมผีญี่ปุ่นนะครับ Dead Out ครับผม เป็นเกมที่น่ากลัวสุดๆนะครับ ถือกล้องนะครับ เพื่อถ่ายผีนะครับผม แล้วก็ นั่นแหละครับผม เดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่านะครับ คลิปต่อๆไปนะผมอ่ะผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม